โอ้ใครอยากเห็น
อยากเห็นเอาบักลากาฬสินธุ์มาลามา
ออกจากเก้าอี้ กูสินั่งเก้าอี้
มึงลงไปยืนยังหันเวอร์
นี่แหละอีวันทอง อีสองใจ เหตุไฉน มึงถึงเป็นเช่นนี้ ผัวมึงมีอยู่แล้วแอบคบสู้สู่ชาย
เดี๋ยว
บักขุนสร้าง
พอเดี๋ยว
มึงก็รู้ว่าวันทองเมียของกู
เดี๋ยว
ไม่ยังอีละบาท
เดี๋ยว
แม่ว่าพระเอกมัตตกาลสินธุ์
ว่ามันเข้าใจผิดกันแล้ว
เขาจะเอาตี
เขาบ่เข้าใจผิดไปเป็นข้อสงเลย
เจ้าว่ามันขุนสร้าง
บอกน้อยๆมาเอาได้เลยนี่
เจ้า
เจ้ามาจากกาฬสินธุ์วะ
แม่นครับ
มาออดิชั่นนี่แม่นบ่
ครับ
เมื่อนี้สิมารับบทยังก็ว่า
รับบทขุนแผนครับ ขุนแผนที่ขายอีวันทองเพราะว่า รู้ว่าอีวันทองนี่นอกใจ
โอ้สิรับเรื่องคุณสร้างขุนแผน
ครับ
โอ้เดี๋ยวนี้คือแม่เนี่ยห้ามไว้แต่งการแต่งงาน
แม่นครับ
เลยสิมาจัดการเลยวัน
สิมาขายอีวันทอง
เข้าใจผิดละล่ะเอ้ย
เป็น
อันนี้เจ้าภาพได้นี่ไหม
ฮะ
เจ้าภาพ
เจ้าภาพ
เออ
ผมมาอยู่ราศี
เนี่ย
มาตรวจไม่เจ้าภาพครับ จบปุ๊บครับผมมีตาหามีแววไหม
ที่หลักกับพิจารณากรกินต่ำเลยนะลูก
ครับผม
เฮ้ยเบิร์นบุ๊กเหมือน
ทางนี้ต้องเอานั่งก่อนบอก
เอาน้ำสกอนฉากที่สองจะขา
ฉากที่สองจะขา
แมน
แต่ผมขอโทษหลายๆได้ไหมเนี่ย
เออฉากที่สองก็หลายจะขาเด้อ
ครับผม
อุ้ยขอโทษนะ
อุ้ย
เนี่ย
ละ
เออ
มาเอาเงิน
ใช่
แต่ว่าขุนแผนแม่จะได้มาหน่ายเที่ยวแท้
ขุนแผนมาตั้งแต่พ่อสอแดงนะ
แต่ก่อนตั้งเมียงสุพรรณพู้นแหล้ว
แผนแม่จะได้จะเลี้ยงหอดหมากระเป๋า
หมอลำจีเนี่ย
หมอลำขอโทษขอโทษหมอลำชื่อบทผิด
นี่
เออเอาไม่ได้สิคัดพิเศษอันนี้ขามฟังโขงมาเลย
มันขวมาแม่มันยังไก่แท้อันซุ่มฟังโขงฟังโขงนี่กูได้ยินแต่ข่าวเลย
เอาอย่าง
มันหอบผากหาฟังโขงแหละพุ่น
มันหอบกลับไปยังหรอ
เอากลับไปอยู่ย่านมันเหรอมันยิ้มเหรอ พี่
ให้กูขอนางเก้าอี้เนี่ย
เอาที่
กูเห็นมึงเบิร์นเติบหันมันจะไปตะหวานกูออกนี่แก
กำลัง
ไปให้เขายันบ่ล่ะ
เออ
ลาเอากระเป๋ามาให้แม่เนี่ยว่างคือบอกอีเบอร์นั่งนั่นเนี่ย
เด็กหนุ่มที่เดินทางมาจากท่าบ่อ
เออ
มาจากหนองคายบ่ได้มาจากสวรรค์เขต
พี่
มาจากทางท่าบ่อพี่
เอามาให้เบิ่งแน่
อยากเบิ่งมันบ่
เอามาให้หลานไอ้ไทยนี่เบิ่ง
เด็กหนุ่มจากจังหวัดหนองคายลอยน้ำข้ามฝั่งของมาอย่างดีอ่ะพ่อครับศิลปินท่านต่อไปเด็กหนุ่มจากจังหวัดหนองคายครับ
เอาไปจากแถมติ๊กเอา
มาไป
กำลังมา มาแบบเข้มแข็ง
เดี๋ยว ทอดมังเตือนเราตี ละ ไปออกมาไม่เมียนมันเตือน
โอ้ยอีนี่แต่เป็นเบาหวานมันนี่มั่ว
ว่าแล้ว แต่มันเป็นเบาหวานมันในสมองไปอ่ะ
กับประโยชน์ประยีดเนาะมึงเอามาไหม ตื่น
เออ
ไม่หยัง
มึงก็บ่นับปีกูได้1 2 3ตื่นมั้ง
โอ้ยนกอีห่าขวามึงเอ้ย
ตื่นได้จีบ
ตื่นเลย
เสียใจกูไม่ว่า
โอ้ยชิวแม่จะไหนมาขึ้นสะพานแสนแต่แบบเนี้ย แม่มึงเจ้าผัวไหมตี
ฮ่าฮ่าแม่มึงตีมันออกซีซีเนี่ย
อีห่าจะบอกเรื่องเลข
ซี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 
โอ้ เปลี่ยนเสียงหัวกันได้ไหม
ไป
อีตอนว่า446
มึงรู้ว่ากูเป็นใคร
เอา
อะ
ออกมากะยันกูเนาะสู
มึงรู้ว่ากูเป็นใคร
เอา มึงเป็นใคร
ขนาดมึงไม่รู้แล้วกูจะรู้ไหมว่ากูเป็นใครอ่ะ กูนี่แหละ มหาโจร
มหาโจร
แมน กูมีคำสั่งมา ว่า ใค ถ้ากูฆ่าคนครบ 1,000 คน กูจะเป็นอมตะ
มึงฆ่าได้จักคนแล้ว
999 คน
มึงมา กูบ่สู้มึงซะแล้ว
ตามเรื่องตามเล่าตามเรื่องนิทานนิทาน
มันตี
เออนิทาน
กูก็ย่านมันตี
ว่า หนูมาเกี่ยวแล้วหนูไม่ได้ซ้อมนะมู
ก็ได้ซ้อมกับมีบทมีบาทกับมาเรียนเลย
มึงมา
ไปตัดจะเป็น1,001 คนตัว
กูตัดสินใจแล้ว จาก 999 คน เหลือ 998 คน
เอามือคนหนึ่งไปไว้ใส่
อีนั่นเด้
อีนั่นบ่ฆ่ากะสิตายดอกกันนะ
ไอ้
อะ
หนูหัวจำหน้าหนูไม่ได้ซ้อมแค่ตัดนิ้วหนูถอนหนูไปใส่หมอจอเบาหวาน
นี่เขาตัดนิ้วกูตี
เดี๋ยว มึงเอิ้นไผอาย
เอาจะไปเอิ้นไอ้สิเอิ้นวางไหนสั่นน่ะ
มึงเบิ่งหน้าตากูสิอายแม่งจะได้กูเป็นน้องมึงอยู่อีปอ
น้องมองใด
แม่มึง
เอาเจ้าสี่
ฮะ
หัวเราะแบบดีใจ แต่เราหัวเราะไปเราก็ร้องไห้ไปด้วย
เดียวกันเบิดเอาโลด
มึงหัวหรือมึงไห้กันเลย
มาทั้งหมดเลย มึงมานี่
นะ
กูขอนิ้วมึงมา เอานิ้วมึงมา โอ้ชัดเจน
มันไปไว้จังไงลูกพี่
คุย นี่บอกกูที่ขามึงดูนี่
เดี๋ยวว่ามันตัวเดี๋ยวว่ามันตัวเขาใจผิดทีละ
ไม่หยัง
ตัวมาจะใส่ก่อน
มาแต่หนองคาย ที่มาขามัน
ผู้นี้คือไผ่
นางเอก
นางเอกนางเอกสิอันนี้เจ้าภาพไปหากินไหม
เจ้าภาพ
ตั้งผิดจะได้นี่ไหม
<laughs> วายุคุณแม่เจ้าภาพคุณมีราศีแท้
เฮ้ย โพดโพดเรามึงบอกอะไรนี่หู
แม่จ๋า ลูกขอโทษ
ประกอบกูนี่
มึงอยู่หาแม่มันกลับมา
ยังกูจะมารวมเหรอ
ฉากต่อไปนะหลานเด้อจังสิขาเด้อ
แม่บอกครับ
เออฉากต่อไป
เอา เขาไปแบบว่าไม่โดนตีไปง่ายๆจังสัน
ดนตรีเริ่มเปิดให้มัน
ไม่เห็นเลยกูมืดแต่วันนี้หมอลำขนาดนี้มาหากินง่ายแค่
ฉากต่อไป
มึงสิกินบ่กิน มึงสิกินบ่กิน
เป็นไง
มึงสิกินบ่กิน
ยังยิงระบาดเนี่ย
มึงว่ากูเป็นไผ
อาเจ๊ไปกินนะ
มึงสิกินปิงบ่กินป
ว้าย <laughs> ตัวมาแต่ใส่ละ
มาที่ข้างหลังจ้า
ตัวสิไปใส่ปะเนี่ย
มาเล่นเรื่องอันน้ำกินปิงค่ะ
โอ้สิมาคุ้มยากินปิง
เมียน
อันกูว่าเป็นยามึงได้เดี๋ยวนี้
เป็นไผนี่
กูเป็นเจ้าภาพ
บ่เกี่ยวเรื่องงานนี่
อีวันทองอีสองใจ
เดี๋ยว
ถามนี่นะ
เอาลุกเอาลุกเอาลุก
เอาลูกแม่มึงยังกูพระเอก อีวันทอง
เดี๋ยว เออท่านบอกกูแม่ว่าหมาสีข้วยคอยนี่แม่
ไอ้ห่า โอ้ตายตายกูตาย อีวันทองอีสองใจ ฉะไหนมึงจึงมีจิตใจชั่วซ่าสามัญขนาดนี้ผัวมันมีอยู่แล้วมึงยังกับหลักเอกสู้ เอา
เอาบ่เป็นกูจ้าง บ่เป็นกูจ้างมาแก่เขาหาเจ้าของบ่ต้องมาล่ำบาท
มึงฟังกูให้ดี คุณแผนมารอมึงไง อีนี่คือกัน มึงเป็นสู้กับเมียกูแม่นบอก รู้แล้ว บ่อยู่
ครับ <laughs> มึงมานี่ นิ้วมึงอยู่ใส
ฮะเรียกอะไรไอ้พ่อ
เอามึงมานี่
เห็นข้าหูข้าตาเฮ้ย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 
นิ้ว
ของเมียกู
กูจะขอนิ้วมันมานี่
มันว่าไม่นิ้ว
โอ้ยบ่เป็นนิ้วมันบ่เป็นนิ้ว
นั่นหยัง
หลักเสาโทรเลขกู
มึงนี่ เลี้ยงหน้ากันสองมันว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิง เอาละ มึงนี่เป็นมือตายของมึง
อ่า
มึงต้องตาย
<laughs>
เอาความนี่ก็ของ บักความนี่
เป็นไร
นี่มันทอง สิริเม็ดนะครับก็ดอกกระเดียแท้
กูไม่เกี่ยวด้วยล่ะ
ชุดสิริ
เล่นแม่นักแบบมาหมาซี่
บักหลอดคือกัน
เว้ยมึงเอิ้นไป
นี่บอกเราจะได้รุ่นพ่อบ่ได้น่ะนะ
เอิ้นมึงนั่นแล้ว
การแสดงลูก
แดกกระแดกครับแดกที่ว่าแดกคือของเขาคุณ เมื่อคืนมันคือกันเตะกูจุดเกียร์ที่ตมแล้วว่ำ
เวอร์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 การแสดง
เอาปะ นี่นะมึงอย่ามาหล่อเลยครับกูได้กูสวนอ่ะ
เอา
สู้พิกันไปนานแล้วเนี่ย
เอิ้นข่อยมาเล่นตลกมือแรกข่อยมายืนมองมูขึ้นมาผิดกันละบัดเดียว
อันนี้ก็บ่รู้บ่เกี่ยวกันเขาเจ้าสอบมาอยู่ตารางบ่รู้เลย
อีหานี่เขาเล่นกระใส่อารมณ์โพดพ่อ
มันเป็นนิสัยยังซี่นี่
เล่นตลกยังเล่นกระใส่ตาอารมณ์
ขยอกกันเกินไปโพด
กูมาแล้ว
ท่านนี่เห็นกับว่าคือ
อีนี่เขายังไม่ตีเขาเนี่ย
อืม
ไอ้นั่นเป็นอะไรมาตีเขาอย่างมูกูมันเฉียดไหม
ที่รู้เรื่องว่ามันเขียนไงอะนะ
ขอโทษจ้ะ ไอ้มันเฉียดมันเอาแน่ก็บอกอ่านเนี่ย
โอ้ ต้องเว้าเนาะ
โอ้
มึงเขียนแทนมันมาบ้านนี่
โอ้ย
มึงเสียกูผ่านมึง
โอ้ย
อีทองมัน
เดี๋ยวแม่หยังแม่หยัง
ก็หันอีวันทองมึงนี่คืออีทองมันแมนบอก
ข่อยบ่ได้ซ้อม
ยังไม่ยังก็ตามขึ้นมานี่มึงต้องตาย
น้ำตาไหลอาบแก้ม
ผู้ใดมนต์พระ
โคตรแมงเห็นบ่เบิ่งไผ เล่นแบบหมาหมาตัวทุกปอบ
อีเวอร์ไปใส่
ปีไอ้กับปีนั่น
อีเวอร์ไปใส่
หุบปากอีเบาหวาน มึงเอาแบบไหนเอาแบบไหน พระมาจะใส่พระจอดจัดมาจะใส่
ตอนจัดแม่มึงที่ ให้กูเล่นน้ำไหน ฮะ
เขาเล่นแล้ว
เอา